จังหวัดพะเยา มุ่งสู่การเป็นเมืองน่าอยู่ สิ่งแวดล้อมยั่งยืน พร้อมพัฒนาคุณภาพชีวิต ผ่านนวัตกรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ แผนพัฒนาจังหวัดระยะ 20 ปี วางเป้าหมายให้พะเยา เป็นเมืองแห่งนวัตกรรมเกษตรและอาหาร ศูนย์กลางภาคเหนือตอนบน จังหวัดพะเยา มุ่งพัฒนาสินค้าเกษตรนวัตกรรมมูลค่าสูง ให้เป็น Products of High Value Agriculture and Food Innovation
โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา ได้สำรวจความต้องการการฝึกอบรม ผ่านระบบ DSD Data Driven Organization จะเห็นว่าประชาชนให้ความสนใจการประยุกต์ระบบโซลาร์เซลล์เพื่องานการเกษตร จึงเปิดรับสมัครผ่านระบบ e-service และจัดฝึกอบรมการประยุกต์ระบบโซลาร์เซลล์เพื่องานการเกษตร ตามเกณฑ์การประกันคุณภาพการฝึกอบรม ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 เมษายน 2568 ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา ตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา ตามโครงการพลิกโฉมผลิตภาพแรงงานไทย ยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงาน รองรับการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี การดำเนินงานสอดรับกับยุทธศาสตร์จังหวัด โดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ค่ะ
เนื้อหาที่สำคัญของหลักสูตรมีดังนี้ค่ะ ความปลอดภัยในการทำงาน ทฤษฎีไฟฟ้า เครื่องมือวัดไฟฟ้าเบื้องต้น ความรู้เกี่ยวกับระบบพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ อุปกรณ์ในการติดตั้งและออกแบบระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร เทคนิคการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร การตรวจซ่อมและบำรุงรักษาระบบโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตร มาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมทางการเกษตร เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้กับอุปกรณ์และเครื่องมือทางการเกษตรต่างๆ เช่น ระบบปั๊มน้ำ ระบบให้แสงสว่าง ระบบควบคุมระยะไกล ระบบควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือนเกษตรอัจฉริยะ
รวมไปถึงสามารถออกแบบระบบให้ทำงานอัตโนมัติ หรือการตั้งเวลาตามความต้องการใช้น้ำของพืช ลดค่าไฟที่ต้องใช้ในการสูบน้ำในช่วงฤดูร้อน หรือว่าช่วงที่ต้องใช้น้ำปริมาณมาก การฝึกอบรม การประยุกต์ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่องานการเกษตร ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพ แล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ตลอดจนการบำรุงรักษา และการตรวจซ่อมเบื้องต้น ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ อบรมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่สำคัญเมื่อสำเร็จหลักสูตรแล้ว สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพได้ด้วย และได้รับใบรับรองคุณวุฒิหลักสูตร โดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยาด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายภานุพัฒน์พงษ์ยศนะครับ เป็นเกษตรกรนะครับ ปลูกพืชผักสวนครัว แล้วก็พืชผักผสมผสานครับ สนใจเข้าร่วมหลักสูตรนี้ เพราะว่าจะได้นำความรู้มาปรับใช้กับโซลาร์เซลล์แล้วก็จะได้ซ่อมแซมเองเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายครับท่านอาจารย์มีความรู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านโซลาร์เซลล์แล้วก็สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ได้เข้าใจ แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้ในกับงานเกษตรของผมได้ดีครับ ให้คะแนนการฝึกอบรมเต็ม10เลยครับ เยี่ยมครับ
ผลลัพธ์ที่ได้จากการฝึกอบรม แยกเป็น 4 ด้านหลักดังนี้ค่ะ ด้านมีรายได้เพิ่มขึ้น ผู้ผ่านการฝึกอบรม มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม เฉลี่ยร้อยละ 10 ค่ะ ด้านความรู้และทักษะที่เพิ่มขึ้น ความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรม เข้าใจเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม และนำไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องร้อยละ 85 ค่ะ ทักษะในการปฏิบัติงาน สามารถปฏิบัติงานได้ดีขึ้นมาก และนำไปสอนงานต่อได้อย่างถูกต้องร้อยละ 84.05 ค่ะ ด้านผลกระทบต่อองค์กรหรือธุรกิจ ทัศนคติต่อการปฏิบัติงานดีขึ้นมาก และเชื่อมต่อไปยังทีมงานได้ร้อยละ 85 ความสามารถในการแก้ไขปัญหาในการทำงาน สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีขึ้นมาก คิดเป็นร้อยละ 80 ค่ะ ประโยชน์ที่ได้หลังจากการฝึกอบรม สามารถนำทักษะไปใช้ในงานได้ร้อยละ 75 ค่ะ
การประเมินประสิทธิภาพการทำงาน โครงการประยุกต์ระบบโซลาร์เซลล์เพื่องานการเกษตร แสดงผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมหลังการฝึกอบรม ประสิทธิภาพการทำงานเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในทุกด้าน โดยเฉพาะความสามารถในการทำงานตามตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 74.29% นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และเพิ่มความสุข รวมถึงมุมมองเชิงบวกต่อการทำงาน ส่งผลให้เกิดโอกาสก้าวหน้าในอาชีพที่เกี่ยวข้องกับพลังงานแสงอาทิตย์อย่างมีนัยสำคัญ ด้วยวิสัยทัศน์ชัดเจน แผนที่เป็นรูปธรรม และแรงงานที่มีศักยภาพ พะเยากำลังก้าวไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนและเข้มแข็ง พัฒนาคน พัฒนาฝีมือแรงงาน ใช้บริการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา